กลายเป็นคนแบบเยอะแล้วสิ่งที่เราทำคือมันเยอะแล้วสำหรับสังคม
อืม โอ้โหเปลี่ยนเลย
ใช่กลายเป็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราก็ติดนิสัยพวกนี้มาเป็นคนที่แบบจุกจิกเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้พอสมควรอืม
อืม
โอ้โหนี่ถ้าเกิดใช้ชีวิตอยู่กับแฟนอย่างเงี้ย
จุกจิกไหม
ก็จุกจิกตั้งแต่ตอนเลือกเลยดีกว่า
ตั้งแต่เลือกแฟนเลยจุกจิกขนาดไหนสเปคเหรอมันอยู่ที่สเปคหรืออะไร
มันเออมันเลือกยังไงมัน
เออ
คือสเปคอะเวลาเราเจอใครถามนะผมก็จะบอกว่าก็ต้องเลือกคนที่แบบเข้ากับเราได้แหละรับเราได้แ
อ่า
อืม
ต่ว่าเข้ากับเราได้จริงๆอะ
มีประมาณสิบแปดข้อ
แต่มันคิดไม่ออกไงถ้า
อะไรเป็น
เล่าครับเล่า
เออใครจุกจิกคุณเหรอ
อืม
ผมจุกจิกผมเป็นคนที่คือที่บ้านเนี่ยค่อนข้างจะมีความแบบ perfectionist ประมาณหนึ่ง
อืม
เวล
ทำอะไรต้องต้องสมบูรณ์
ใช่อย่างเช่นเอ่อเก็บที่นอนต้องพับแบบนี้เสื้อผ้าต้องพับแบบนี้เท่านั้นในตู้เสื้อผ้าต้องเรียงสีแบบนี้
ทั้งบ้าน
ทางบ้านหันขวดแชมพูออกเอ่อรีโมทต้องวางตรงนี้หันองศาแบบประมาณนี้แบบนี้แบบนี้ทั้งบ้านผมเป็นแบบนี้หมดเลย
เอ้ย
ซึ่งผมมันรู้สึกว่าตัวเองแบบแย่มากคือเราแบบตื่นมาที่นอนก็เก็บบ้างไม่เก็บบ้างสะบัดสะบัดเสื้อผ้าก็อย่างนั้นอย่างนี้ใช้ชีวิตอย่างนั้นจนถึงม
อ่า
หก
ครับ
ปีหนึ่งขึ้นมหาลัยมาอยู่เองที่หอตอนแรกจากที่เรารู้สึกว่าเป็นแบบคนที่แบบสกปรกแย่มากในบ้าน
อืม
กลายเป็นว่าขึ้นมหาลัยอ้าวกลายเป็นคนแบบจุกจิกไปเลยกลายเป็นคนแบบเยอะแล้วสิ่งที่เราทำคือมันเยอะแล้วสำหรับสังคม
อืม โอ้โหเปลี่ยนเลย
ใช่กลายเป็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราก็ติดนิสัยพวกนี้มาเป็นคนที่แบบจุกจิกเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้พอสมควรอืม
อืม
โอ้โหนี่ถ้าเกิดใช้ชีวิตอยู่กับแฟนอย่างเงี้ย
จุกจิกไหม
ก็จุกจิกตั้งแต่ตอนเลือกเลยดีกว่า
ตั้งแต่เลือกแฟนเลยจุกจิกขนาดไหนสเปคเหรอมันอยู่ที่สเปคหรืออะไร
มันเออมันเลือกยังไงมัน
เออ
คือสเปคอะเวลาเราเจอใครถามนะผมก็จะบอกว่าก็ต้องเลือกคนที่แบบเข้ากับเราได้แหละรับเราได้แ
อ่า
อืม
ต่ว่าเข้ากับเราได้จริงๆอะ
มีประมาณสิบแปดข้อ
แต่มันคิดไม่ออกไงถ้า
อะไรเป็นเอางี้อะไรเป็นข้อเสียข้อใหญ่ที่คุณแบบเอออันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ข้ามถนนแล้วแบบมองทางม้าลายไม่มองทางม้าลายอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
จุกจิก
ไม่ค่อยโอเค
คุณจุกจิก
หรือว่าสมมุติบางคนถ้าแบบเคยแบบเดทกับคนที่แบบกินน้อยอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้สึกว่าเขากินน้อยไปหน่อยเราก็จะไม่ชอบอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเอ้ยการ
อืม
enjoy eating มันก็ดีนะแบบเวลาอยู่ด้วยกันอะไรมันก็จะเป็นรายละเอียดอะไรประมาณนี้
เฮ้ยแล้วเรื่องพวกเรื่องกินนะเรื่องกินของคุณจุกจิกไหม
โอ้เรื่องกินผมก็เป็นคนเป็นคนกินง่าย
แล้วถ้าเขาถ้าเขาอ้วนล่ะ
ได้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 แล้วแล้วแต่คนแต่ถ้าถ้าเรื่องกินของผมเองอะ
อ่า
จะแบบเลือกกินกินแต่ของง่ายๆแบบผักไม่กิน
อย่างเช่น น่ะ
ผลไม้ไม่กิน
อ่า
อาหารที่มันแบบ ไทยเกินแบบกะทิเยอะๆอาหารถิ่นอะไรเงี้ยก็จะแบบไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่
อืม อืม อืม
เออเครื่องเทศเยอะๆก็ไม่ค่อยกินแพ้
ครับ
อะไรบ้างคะมี
อะไร
รับประทานอะไรบ้างคะรับกินอะไรบ้างคะ
คนนี้เป็นคนชอบกินเออ
อืมชอบกิน
กินได้กินได้ก็คือกินแต่แบบ ของง่ายๆอ่ะมั้งไม่
ไม่ง่ายที่พูดมาไม่ง่ายเลยนะเพราะอยู่เมืองไทยเครื่องเทศไม่เอาอะไรอย่าง
เท่าที่ฟังนี่มันไม่ง่าย
แต่แต่เชื่อไหมว่าทั้งหมดที่พูดไปอ่ะเวลาเมื่อไหร่ที่หิวอ่ะกินได้หมดเลย
เงี้ย
อืม
อืม
เออ
แบบกินเร็วๆได้ก๋วยเตี๋ยวอะไรได้ไหม
เออก็แบบไม่ทันแล้วกินเร็วๆก็
อ่า
มีผงมีผักอะไรก็กินแต่ก็จะมี skill แบบเขี่ยผักเขี่ยผักอะไรเงี้ยเก่ง
ก็หิวก็กินได้
อืม
มาก
จุกจิกเหมือนกันจุกจิกเกือบทุกเรื่องเลย
อืม อ่าไม่ได้จุกจิกแต่อันเนี้ยกินยาก
อืม
เออแต่ถ้าจุกจิกถึงขนาดหันแชมขวดแชมพู
เออ
โลโก้อันเนี้ย detail เล็กเกินไป
อันนี้อันนี้เล็กเกินไป
ยุบยิบ
แต่ผมก็เดี๋ยวนี้เป็นน้อยแล้วเดี๋ยวนี้เป็นน้อยออกมาใช้ชีวิตในสังคม
อืม